สวัสดีครับผมกลับมาพบกับhereNAT Reviewนะครับผมวันนี้ก็พาครอบครัวมาเที่ยวหัวหินกันนะฮะโดยวันนี้เรามาพักกันที่วิสาโฮมหัวหินครับผมซึ่ง pain point ของผมก็คือผมหาใน YouTube หาใน Facebook อะไรเงี้ยมันไม่มีรีวิวแบบ เอาแบบที่ชอบเลยฮะมันไม่มีรีวิวที่ชอบเลยก็ต้องมารีวิวกันเองเลยครับผมอันนี้ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถครับ ตัวนี้ก็อยู่ตั้งอยู่ในซอยหมู่บ้านสมอโพงตำบลหัวหินนะครับผม ตัวที่พักก็ประมาณนี้นะครับทางเข้าฮะ นี่ครับเดินเข้ามาด้านในนี่เจอเจ้าถิ่นกันเลยนี่ เจ้าถิ่นทำอะไรเจ้าเหมียวตัวสีขาวมาเล่นตรงดินดำๆได้ยังไง สีขาวมาเล่นอย่างภายในนะฮะ บ้านก็จะเป็นหลังๆแยกกันเป็นบังกะโลอย่างเงี้ยภายในนี่ผมเห็นแล้วก็มี 6-7 หลังนะ เป็นหลังแยกๆกันประมาณนี้นะครับผม ทางเดินตรงเข้ามา ก็จะเจอสระน้ำ นี่ ตรงนี้เรามีสระน้ำนะฮะนี่แม่ลูกเขาก็ถ่ายรูปกันแล้ว มายังไม่ทันเก็บของเก็บอะไรเลยนะฮะ สระน้ำก็เป็นสระเด็กนะตรงนี้มีสระเด็กเห็นไหมมีรูปเต่า แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นสระผู้ใหญ่อะเนาะ อยากเล่นน้ำไหม
อะไรเนี่ยมีตัวอะไรอยู่เนี่ย
เราเก็บของก่อนเนาะแล้วเข้ามาเล่นน้ำลูก นี่นะครับสระน้ำ
นี่ มันมีเต่า
มีเต่าแล้วเต่าอยู่ไหน
นี่ไงเนี่ย
เหรอ
มันคือลูกค้าเฉย
อ๋อเป็นรูปภาพเต่าเฉยๆเนาะโอเคเข้าไปดูบ้านดีกว่า ตัวบ้านของเรานะ เข้ามาบ้านหลังเราอยู่หลังสุดท้ายเลยบ้านเราเป็น2ห้องนอนนะเขาเรียกอะไรนะ home suite อะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้ จะมีทางขึ้น2ฝั่งนะครับด้านหน้าก็มีม้าหินนะ เราก็ทำปิ้งย่างอะไรกินกันตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูในตัวบ้านกัน ทีแรกผมก็นึกว่าเป็นแบบว่าเป็นหลังเดียวแล้วก็เป็น2ห้องนี่นะแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นเหมือน2หลังแล้วต่อเชื่อมกันอย่างนี้นี่ อันนี้คือห้องแรก นี่นะห้องแรกของเราก็แบบนี้เข้ามาก็จะเจอ เตียงนอนครับเตียงนอนเป็นเตียงแบบ king size นะ1เตียง แล้วก็ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีแอร์ เย็นแน่นอนไม่ต้องกลัว ร้อนฮะ มีตู้เสื้อผ้านะ ตรงนี้เราเก็บของไว้ละมีตู้เย็น ห้องแรกก็มีตู้เย็น มีที่ตากผ้ามีทีวีให้ มีกล่องนะ
นี่เขากำลัง
มีทีวี
ดูอยู่นี่
อันนี้ห้องกันกล้วยเหรอ ข้างหน้าก็มีระเบียงมี
อะไร
ที่นั่งนะ ตรงกลางอันนี้เป็นตรงกลางระหว่างห้องทั้งสองก็จะมีโต๊ะกินข้าว มีพัดลมนะครับ ด้านหลังตรงนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นครัวนะผมยังไม่ได้เดินมาดู นี่ เขามีครัวให้นะนี่มีจานให้ด้วยนะ มีจานให้เราใช้ด้วยนะมีเครื่องทำน้ำร้อน ไมโครเวฟเตาไฟฟ้า ผมว่าโอเคนะ เหมือนมาอยู่บ้านเลย ครับนี่นะเหมือนบ้านเลยนี่ของเราเองนะของเรามาวางแล้วก็มี เมนูอาหาร คงจะโทรสั่งได้อะไรเงี้ยราคาก็ กลางๆไม่ถูกไม่แพงหมูจุ่ม99 149อะไรประมาณนี้ นะ ไปดูเราไปดูอีกห้องหนึ่งกัน เรามาดูอีกห้องหนึ่งกัน ห้องนี้ก็เป็นสี ม่วงหรือฟ้า นะครับเหมือนกัน ห้องนี้ก็เหมือนกันมีไฟมีทีวีนะมีแอร์ มีตู้เย็นให้ มีตู้เย็นให้มีน้ำให้2ขวดบาร์ไม่มีอะไรฮะธรรมดา มีกาแฟมีขนมประมาณนี้ มีนี่นะน้ำหอมด้วยตู้เย็นเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอก่อนลูก
ลูกหาขังได้ไหม
ครับว่าไงบอสจะพูดอะไร
มันมีนี่ด้วยเนี่ย
อะไรล่ะ
สีขาวเนี่ยมันแต่งได้ด้วยนะดูนะ
ใช่เหรอ อ้าวบอสมีชิงช้าด้วยเหรอไหนพ่อยังไม่เห็นเลย
เนี่ย
ลองนั่งดูสิ อ๋อฝั่งนู้นก็ชิงช้าเหมือนกันนะพ่อไม่รู้นะเนี่ยพ่อก็นึกว่าเป็นที่นั่งนิ่งๆเฉยๆจับให้แล้ว
อันนี้จะไปที่นั่งนิ่งๆอันนี้จะไปสินค้า
พ่อจับให้แล้วเอาขึ้น อึ๊บโอเค
เขาได้ด้วยนะสินค้า
มีชิงช้าเฉยเลยนะตรงนี้พ่อไม่ได้มองเมื่อกี้ สบายเขาละแต่ว่าเขาบอกว่าเย็นก็มียุงกันนะ <laughs> ดังนั้นก็น่าจะมีที่ฉีดทายุง
ให้ตัวลงก่อนได้ไหม
ลงซะพ่อจับให้ละ
ด้วยตัว
ไม่ต้องกลัวหรอกแหมแค่นี้เอง
ว่าเสียวจริงๆว่าเสียวจริงๆข้างล่างนี่สูงจริงๆเลย
ก็ประมาณนี้นะครับในตัวบ้านนะผมหาดู
หามาดูเขา
โอเคเข้าไปดูก่อนเลยลูก ผมไปดูในรีวิวใน YouTube เงี้ยไม่เห็นใครเข้ามารีวิวผมว่าเดินดูแล้วผมก็ ไหนๆเรามาละ เราดูแล้วว่าที่นี่ก็โอเคใกล้แบบว่าที่ท่องเที่ยวบ้างนะตอนนี้มันก็อยู่ในโซนแบบว่าไม่ไกลจากทะเลมากแล้วก็ อยู่ในโซนเมืองนะหาอะไรกินก็ง่ายอะไรเงี้ย นี่เหมาะจริงๆเขาให้อยู่ได้4คนนะ ครับ ครับขอบคุณครับ อ๋อเขาปักมาให้ นะ สบายละตรงนี้ นะครับประมาณนี้เอาห้องวันนี้เราก็มาจริงๆมันอยู่ได้4คนเรามากัน3คนใช่ไหม
มีสินค้าอีกอันนึง
โอเคเดี๋ยวผมไปดูในห้องน้ำหน่อย เมื่อกี้เรายังไม่ได้เข้าไปดูห้องน้ำเลย โอเคห้องน้ำก็มีฝักบัวนะครับ ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เครื่องทำน้ำอุ่น Stiebel Eltron นะไม่ใช่ยี่ห้อที่หมูที่หมาที่ไหนนะของดีนะเนี่ย ฝักบัวแบบ สบายแล้วมีชักโครกให้สายฉีดมี นะครับสายฉีดมีแล้วพวกสบู่เป็นไง สบู่มีป่ะสบู่ลูก
ไม่มี
ว้ายเขาต้องให้สิสบู่ อาจจะมีวางตรงไหนนะผมไม่เห็นนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับกับการรีวิวตัว วิสาโฮมนะครับวิสาโฮม ก็ประมาณนี้ ถูกใจตัวเล็กแล้ว เดี๋ยวพาจะไปเล่นน้ำแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดียัง สวัสดีช่างนะครับ สวัสดีครับไปแล้วเจอกันใหม่ครับผม
อุ้มต่ออุ้มต่อ
อุ้มไม่ไหวหรอก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวฮะ ใครสนใจมาพักที่นี่ก็ search ใน Google หรือใน Agoda ได้เลย ผมก็จองผ่าน Agoda เหมือนกันนะครับผม นี่ตอนออกมาก็มีแมวมาส่งด้วยนะ ตัวเดิมเลยตัวขาว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ